สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 2 เรื่องติสสเถระ ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 9 เริ่มตั้งแต่โสจีวรังโอโลเกตวาเป็นต้นไป โสโยกเถโร อันว่าพระเถระนั้น โอโลเกตวาแลดูแล้วจีวรังซึ่งจีวรมีความรักออกมาจากสิเนโหนี้นะครับตัดสมิงโยกจีวเร ในจีวรนั้นอุปปันนสิเนโห อันเกิดขึ้นแล้วสังหริตวาม้วนแล้วจินตเนนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในด้วยความคิดว่าอหังขึ้นมาอันว่าเราปารุปิดสามิจักห่มนางโยกจีวรังซึ่งจีวรนั้นอิธานิในการนี้สเวในวันพรุ่งอิติดังนี้ทเปตวาวางไว้แล้วจีวระวังเส บนราวแห่งจีวรอสักโกนโตไม่อาจอยู่เพื่ออันออกมาจากตุงครับพุตตาหารังยังอาหารอันตนฉันแล้วชีราเปตุงให้ย่อยตังรัตติงในราตรีนั้นกัตตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละนิพพติมังเกิดแล้วอูกาเป็นเลนตัดสมิงจีวเร ในจีวรนั้นเอวะนั่นเทียว หุตวาเป็นภคินีปิแม้อันว่าพี่สาวอัสสะโยกเถระสะของพระเถระนั้นสุตวาฟังแล้วกาละกิริยังซึ่งการกระทำซึ่งกาละปวัตตมานาโรธิแปลพร้อมกันนะครับร้องไห้กลิ้งเกลือกอยู่แล้วปาทะมูเลใกล้เท้าทั้งหลาย ภิกขูนังของภิกษุทั้งหลายภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายกัตตวากระทำแล้วสรีระกิจจังซึ่งกิจด้วยสรีระตัสสะโยกเถระสะของพระเถระนั้นวัตตวาขึ้นมาเปิดเลขในกล่าวแล้วว่าตังโยกจีวรังอันว่าจีวรนั้นปาปุนาติย่อมถึงสังคสะแก่สงฆ์เอวะนั่นเทียวอภาเวนะเพราะความไม่มีคิลานุปัฏฐากสะแห่งคิลานุปถากไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายพาเชษสามะจักแบ่งนางโยกจีวรังซึ่งจีวรนั้นอิติดังนี้ อัญญมัญญังโยกขึ้นมายังกันและกันนีหราเปสุงให้นำออกแล้วตังจีวรังซึ่งจีวรนั้นอูกาอันว่าเลนวิรวันตีร้องอยู่ว่าอิเมโยกภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้วิลุมปันติย่อมปล้นอยู่จีวรังขึ้นมาซึ่งจีวรสันตกังอันเป็นของมีอยู่มะมะของเราอิติดังนี้สันทาวิแล่นไปพร้อมแล้วอิโตจะอิโตจะข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยสัทธาอันว่าพระศาสดานิสินโนประทับนั่งแล้วคันทกุติยังวะในพระคันธกุฎีเทียวสุตตวาทรงสดับแล้วตังสัทธังซึ่งเสียงนั้นโสตธาตุยาด้วยพระโสตธาตุทิพพายะอันเป็นทิพอาหะตรัสแล้วว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ตวังขึ้นมาอันว่าเธอวเทหิจงบอกเพื่ออันอภาเชตวาไม่แบ่งแล้วจีวรังซึ่งจีวรตัสสะของติสสะนิขิปิตุงเก็บไว้สัตตาหังตลอดวันเจ็ดอิติดังนี้เถโรอันว่าพระเถระภิกขูโยกขึ้นมายังภิกษุทั้งหลายกาเรสิให้กระทำแล้วตถาอย่างนั้นอูกาโยกขึ้นมาอันว่าเลนสาปิแม้นั้นกัตตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละสัตตเมทิวเสในวันที่เจ็ดนิพพติบังเกิดแล้วตุสิตะวิมาเนในวิมานชื่อว่าดุสิตสัทธาอันว่าพระศาสดาภิกขูโยกขึ้นมาทรงยังภิกษุทั้งหลายอาณาเปสิให้รู้ทั่วแล้ววจเนนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในด้วยพระดำรัสว่าภิกขูขึ้นมาอันว่าภิกษุทั้งหลายพาเชตวาแบ่งแล้วจีวรังซึ่งจีวรติดสัสสะของติสสะคันหันตุจงถือเอาเถิดอิติดังนี้อัตถเมทิวเส ในวันที่8ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายกริงสุกระทำแล้วตถาอย่างนั้นภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายกถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่าสัทธาอันว่าพระศาสดาภิกขุงขึ้นมาทรงยังภิกษุปาเปตวาให้เก็บไว้แล้วจีวรังซึ่งจีวรติดสัสสะของพระติสสะสัตตเมทิวเส ตลอดวันเจ็ดอนุชานิทรงอนุญาตแล้วคันหิตุงเพื่ออันถือเอาอัฐเมทิวเส ในวันที่8กัสมานุโขเพราะเหตุไรหนอแลอิติดังนี้สมุทถาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วธรรมสภายังในโรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรมสัทธาอันว่าพระศาสดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วปุจฉิตวาตรัสถามแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหขึ้นมาอันว่าเธอทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวกายนุอะไรหนออัฏฐะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้วจเนขึ้นมาครั้นเมื่อคำว่าไม่ยังขึ้นมาอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสันนิสินนาขึ้นมาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะขึ้นมาด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้อัมหะขึ้นมากุมภาคย่อมมี เอตระหิในการนี้อิติดังนี้ประโยคหลังนี้จะขึ้นมาเหมือนประโยคหน้านะครับจะคล้ายกันเตหิภิกขุหิโยกขึ้นมาอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ววัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายติสโสอันว่าติสสะนิพพโต บังเกิดแล้ว อูกาเป็นเลนจีวเรในจีวรอัตโนของตนหุตวาเป็นตัสมิงโยกจีวเร ครั้นเมื่อจีวรนั้นตุมเหหิอันเธอทั้งหลายภาชิยมาเนแบ่งกันอยู่ โส อูกาสโต โยกขึ้นมาอันว่าสัตว์คือเลนนั้น วิรวันโต ร้องอยู่ว่าอิเมโยกภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้วิลุมปันติย่อมปล้นจีวรังขึ้นมาซึ่งจีวรสันตกังอันเป็นของมีอยู่มะมะของเราอิติดังนี้ทาวิแล่นไปแล้วอิโตจะอิโตจะข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยโสโยกอูกาสโตอันว่าสัตว์คือเลนนั้นจีวเรครั้นเมื่อจีวรตุมเหหิอันเธอทั้งหลายไคหมาเน ถือเอาอยู่ปทุสสิตวาประทุษร้ายแล้วมนังซึ่งใจ ตุมเหสุในเธอทั้งหลาย นิพพัตเตยะพึงบังเกิดนิระเยในนรกเตนะโยการเนนะเพราะเหตุนั้นอหังอันว่าเราตุมเหขึ้นมายังเธอทั้งหลายนิคิปาเปสิงให้เก็บแล้วจีวรังซึ่งจีวรปณะก็โสโยกอูกาสโต อันว่าสัตว์คือเลนนั้นนิพพโต บังเกิดแล้วตุสิตะวิมาเนในวิมานชื่อว่าดุสิตอิธานิในการนี้เตนะโยการเนนะเพราะเหตุนั้นจีวรักข้านังอันว่าอันถือเอาซึ่งจีวรมยาอันเราอนุญญาตังอนุญาตแล้วโวแก่เธอทั้งหลายอิติดังนี้วัจเนขึ้นมา ครั้นเมื่อคำว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตัณหานามะชื่ออันว่าตัณหาอายังนี้ภาริยาวตะเป็นธรรมชาติหยาบหนอโหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็นอิติดังนี้ เตหิโยกภิกขูหิ อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเต กราบทูลแล้วปุณะ อีกวัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อามะ ตัณหานามะชื่ออันว่าตัณหาอิเมสังสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ภาริยาเป็นธรรมชาติหยาบโหติขึ้นมากุมภาคย่อมเป็นมลังอันว่าสนิมอุตหิตวาตั้งขึ้นแล้วอะยะโตแต่เหล็กขาตติย่อมกัดกิน อายังซึ่งเหล็ก เอวะนั่นเทียว อายังขึ้นมายังเหล็กวินาเสติให้พินาศกโรติย่อมกระทำ อายังขึ้นมาซึ่งเหล็กอปริโภคังให้เป็นของอันบุคคลไม่พึงใช้สอยยะถาฉันใด อายังตัณหา อันว่าตัณหานี้อุปปัชชิตวาเกิดขึ้นแล้วอัปพันตเร ในภายใน อิเมสังสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เตสัตเต ยังสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนิพพัตตาเปติให้บังเกิดอปายเยสุโยกขึ้นมาในอบายทั้งหลาย นิรยาทีสุมีนรกเป็นต้นเตสัตเตโยกขึ้นมายังสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ปาเปติให้ถึง วินาสังซึ่งความวินาศ เอวังฉันนั้น เอวะนั่นเทียวอิติดังนี้อาหะ ตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่ามะลังอันว่าสนิมสมุฏฐายะตั้งขึ้นพร้อมแล้ว อายสาแต่เหล็กตทุฏฐายะครั้นตั้งขึ้นแล้วแต่เหล็กนั้น ขาทติ ย่อมกัดกิน ตังโยกอายัง ซึ่งเหล็กนั้นเอวะนั่นเทียวอิวะ วะตรงนี้คืออิวะนะครับ ฉันใด กัมมานิอันว่ากรรมทั้งหลาย สานิ อันเป็นของตนนยันติย่อมนำไป ปุคลังโยกขึ้นมา ซึ่งบุคคล อติโทนะจารินังผู้ประพฤติล่วงซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนาโดยปกติทุกขติงสู่ทุกขติเอวังฉันนั้นอิติดังนี้ อัตโถ ขึ้นมาตั้งอัดนะครับ อันว่าอัดว่าอะยะโตแต่เหล็กอิติดังนี้ตัทธะโยกปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่าอายสาอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอัดว่าสมุทหิตวาตั้งขึ้นพร้อมแล้วอิติดังนี้ปทัสสะขึ้นมาแห่งบทว่าสมุทฐายะอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอัดว่าอุตหิตวาครั้นตั้งขึ้นแล้วตะโตโยกอายโต แต่เหล็กนั้นอิติดังนี้ปทัสสะขึ้นมาแห่งบทว่าตทุฏฐายะอิติดังนี้ตรงนี้เป็นประโยควินิจฉัยนะครับให้ขึ้นวินิจฉโยขึ้นมาอันว่าวินิจฉัย ปเท ขึ้นมา ในบทว่าอติโทนะจารินังอิติดังนี้ปันดิเตนะเวทิตโพขึ้นมาอันบัณฑิตพึงทราบอันว่าปัญญาเป็นเครื่องออกมาจากนี้นะครับปัจจเวกขิตวาพิจารณาแล้วปัจจเยซึ่งปัจจัยทั้งหลายจัตตาโรสี่ว่าอิทังโยกปริพุนชนัง อันว่าการบริโภคนี้อัตถังเป็นประโยชน์เอเตหิโยกปัจจเยหิ ด้วยปัจจัยทั้งหลายเหล่านั้นโหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็นอิติดังนี้ปริพุนชนะ ใช้สอยภควตาขึ้นมาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสโทนาให้ชื่อว่าโทนา ปุคโลขึ้นมา อันว่าบุคคล อติกมิตวาจรันโต แปลพร้อมกันนะครับ ผู้ประพฤติก้าวล่วงอยู่ ตัง โยก โทนัง ซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนานั้น อติโทนะจารี นามะ ชื่อว่าผู้ประพฤติก้าวล่วง ซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนะโดยปกติ อิทัง โยกอัตถรูปัง อันว่าอัตถรูปนี้ว่ามะลัง อันว่าสนิม สมุฏฐายะ ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว อะยะโต แต่เหล็ก สมุฏฐิตัง อันตั้งขึ้นพร้อมแล้ว อะยะโต แต่เหล็ก ขาทติ ย่อมกัดกิน ตัง โยกอายัง ซึ่งเหล็กนั้น เอวะ นั่นเทียว ยะถา ฉันใด กัมมานิ อันว่ากรรมทั้งหลาย สานิ อันเป็นของตน คือว่าไขออกมานะครับ ตานิ กัมมานิ อันว่ากรรมทั้งหลายเหล่านั้น สันตกานิ อันชื่อว่าของมีอยู่แห่งตน เพราะความที่เตสังกัมมานัง โยกขึ้นมานะครับ แห่งกรรมทั้งหลายเหล่านั้น อุทิตตา เป็นกรรมตั้งขึ้นแล้ว อัตตนิ ในตน นยันติ ย่อมนำไป ปุคลัง โยกขึ้นมา ซึ่งบุคคล อัปปัจจเวกขิตวา ผู้ไม่พิจารณาแล้ว จตุปัจจเย ซึ่งปัจจัยสี่ทั้งหลาย ปริพุนชันตัง ใช้สอยอยู่ อติโทนะจารินัง ชื่อว่าผู้ประพฤติล่วง ซึ่งปัญญาชื่อว่าโทนาโดยปกติ ทุกขติง สู่ทุกขติ เอวัง ฉันนั้น เอวะ นั่นเทียว อิติ ดังนี้ ภควตา ขึ้นมา เป็นคำอธิบาย ภควตา ขึ้นมา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุตตัง ตรัสแล้ว โหติ ย่อมเป็น จบการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 2 แต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดตำรับตำราทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ